สวัสดีครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า Dell Inspiron G15 ตัวนี้กันครับ สำหรับสเปคหลักนะครับ เจ้าตัว Dell Inspiron G15 ตัวนี้ฮะ จะให้ CPU มาเป็น i9 Gen 13 นะครับ กราฟิกการ์ดนะครับมาเป็น NVIDIA GeForce RTX 4060 ครับ และจอแสดงผลตัวนี้ครับ จะเป็นจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD นะครับ 1920 x 1080 และ Refresh Rate นะครับ จะอยู่ที่ 165 Hz และก็ Response Time อยู่ที่ 3 millisec นะครับ จอตัวนี้นะครับได้ sRGB 100% ซึ่งจะให้การแสดงผลของเม็ดสีที่ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุด และเม็ดสีจะมีความสดและก็ความสว่างนะครับ และจอตัวนี้ก็มีเทคโนโลยี G-Sync ด้วยครับ ตัว RAM จะให้มาเป็น RAM 16 GB DDR5 Bus 4800 Storage SSD NVMe 1 TB ครับ ซึ่งตัวนี้ได้ Windows 11 Home ฟรีด้วย พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้จะให้พอร์ตการเชื่อมต่อมาค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ตัวนี้จะได้ USB 3.2 ที่เป็น Type C มา 1 พอร์ต ก็จะได้ USB 3.2 มา 3 พอร์ต ได้พอร์ต HDMI 1 พอร์ตนะครับ รูแจ็คหูฟังให้ 1 รู และมีพอร์ต LAN ให้ด้วยนะครับ สเปค Wi-Fi ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi 6 แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ได้ยาวนานครับ ตัวนี้จะเป็นแบต 6 เซลล์ 86 วัตต์ hour น้ำหนักตัวเครื่องครับอยู่ที่ 2.81 กิโลกรัม ตัวสี body จะเป็นสี Dark Shadow Gray นะและมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครครับ ตรงหัวมุมด้านขวาของเครื่องจะมีสัญลักษณ์ตัว G สีส้มนะครับบ่งบอกถึงรุ่น G15 ของทาง Dell โดยเฉพาะ ตรงข้างหลังจอนี้นะครับจะมีลวดลายที่เขาทำเส้นมาให้ แล้วก็จะมีโลโก้ของตัว Dell อยู่ตรงกลางนะครับ ถัดมาทางข้างล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอร์ต USB Type C นะครับ สามารถต่อจอแยกได้ แล้วก็มีพอร์ต HDMI ด้วยครับ USB 3.2 ธรรมดานะครับ อยู่ข้างหลังนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรูชาร์จนะครับณตำแหน่ง 2 ตัวนี้ครับ จะเป็นรูระบายอากาศลมร้อนออกนะครับ ข้างใต้ body นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูดูดอากาศเย็นเข้าไปนะครับ ตัวนี้จะมีรูระบายอากาศความร้อนอยู่ 4 ทิศทางนะครับ จะมีทั้งด้านซ้าย ด้านขวา และก็ตรงด้านหลังซ้าย ด้านหลังขวา ด้านซ้ายของเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูสายแลนและรูแจ็คหูฟังนะครับ ถัดมาด้านขวาของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ครับที่ผมบอกว่ามันมีตัวโลโก้ตัว G สีส้มนี่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Dell โดยเฉพาะเลยครับ ที่เขาจะใส่มาในรุ่นของ G15 จะมีพอร์ต USB อีก 2 พอร์ต เป็น USB 3.2 นะครับ อยู่ 2 พอร์ตติดกันเลย และข้างบนมันจะเป็นลำโพงทั้งแถบนี้เลย ซึ่งลำโพงตัวนี้ครับ มีเทคโนโลยี Dolby Atmos สามารถเข้าไปปรับหรือตั้งค่าได้ในตัว Alienware Command Center นะครับ พอเข้ามามันจะเป็นหน้านี้ครับ แล้วกด Start Next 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 หรือว่าเราจะกด skip ได้เลยครับผม เข้ามาที่หน้าของตัวโปรแกรม Alienware Command Center ครับ เราจะเข้ามาที่ตัว Dashboard ก่อนอย่างแรกครับผม ซึ่งตัวนี้จะมีการบอกเรื่องของ CPU CPU Memory แล้วก็ตัว SSD นะครับ ใช้ไปแล้วเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับผม และจะมีโหมดให้เราเลือกอยู่ 4 โหมดเลยครับ โหมดแรกครับคือโหมด Battery Saver โหมดต่อไปจะเป็นโหมด Quiet โหมด Balance นะครับผม และโหมดสุดท้ายคือโหมด Performance ครับ ตัวนี้พอเรากดแล้วจะมีขึ้นคำเตือนว่า Overclock Warning ตัวเมนูถัดมาสามารถปรับแต่งสีของตัวคีย์บอร์ดได้นะครับ สามารถปรับสีได้เป็นโซนๆไปนะครับ จะไม่สามารถปรับทีละตัวอักษรได้ เช่น นี่ผมกดเข้าไปโซนซ้ายนะครับ และผมสามารถเลือกโหมดได้ด้วยว่าอยากจะให้เอฟเฟกต์ของตัวสีไฟมันทำยังไงบ้าง ซึ่งในโหมดพวกนี้นะครับ เราสามารถปรับแต่งสีได้ตามใจชอบเลยครับ มาในส่วนต่อไปตรงนี้หน้า title ที่เอาไว้รันเกม ตรงนี้จะเป็นเมนูของ Dolby Atmos นะครับ ครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นของเจ้าตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้จุดเด่นจะอยู่ที่ CPU จะเป็น i9 Gen 13 นะครับ และก็การ์ดจอ จะเป็น RTX 4060 ทีนี้เรามาลอง Bench CPU กันครับ เรียบร้อยครับผมสำหรับคะแนน Single Thread นะครับทำคะแนนไปอยู่ที่ 791.9 และคะแนน Multi Thread อยู่ที่ 12,402.8 โอเค ทีนี้เราทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัว CPU แล้วเรารอไปทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัวการ์ดจอกันบ้างครับ ทีนี้เราจะมาลองทดสอบ Benchmark กราฟิกการ์ดกันนะครับ เราจะใช้ตัวโปรแกรม FurMark ครับในการ Benchmark ในครั้งนี้ ความละเอียดไปที่ Full HD นะครับ 1920 x 1080 มาแล้วครับคะแนน ตัวนี้ได้ FurMark score อยู่ที่ 9,537 นะครับ ที่ความละเอียด Full HD นี่ครับ frame rate ที่ทำได้นะครับ 158 เฟรม สกอร์ 9,537 สกอร์ ที่ความละเอียด Full HD ครับ ทีนี้เรามาทดสอบในการเล่นเกมกันนะครับ สำหรับเกมต่อไปเป็น Black Myth Wukong นะครับ Setting ก็จะประมาณนี้ครับ Display ปรับเป็น Full HD 1920 x 1080 เปิด VSync นะครับ แล้วก็เปิด Motion Blur แบบสุดเลยครับผม Preset นะครับ ผมจะใช้เป็น Preset High หมดเลย เปิด DLSS เปิด Frame Gen และก็ปิด Ray Tracing ครับ กับ CPU วิ่งอยู่ 12% แล้วก็ GPU วิ่งอยู่ 95% 98% Frame rate วิ่งอยู่ที่ 100 นะครับ อาจจะตกเหลือ 80 90 บ้าง Frame rate วิ่งอยู่ 100 ครับผม สำหรับเกมถัดไปเป็นเกม valorant นะครับผม Setting ก็จะประมาณนี้ครับ ผมปรับ Resolution เป็น Full HD เหมือนเดิมนะครับ 1920 x 1080 แล้วก็กราฟิกผมปรับเป็น High หมดเลย ผมเปิดทุกออปชันเลยครับ ลองทดสอบกันในที่ Team Deathmatch ครับ
Get out of my way!
นี่ครับเราก็เข้ามาในเกม Apex เรียบร้อย Setting นะครับ เราจะปรับเป็น Full HD FOV ปิดนะครับ แล้วก็ Spin Wheel Shake Minimal VSync เราปรับแบบ Triple Buffer นะครับ NVIDIA Reflex Enable ผมปรับ High หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตัว Texture นี้ใช้เป็น4 จิก 15 120 Full HD ปรับ High นะครับ แล้วก็ Texture ผมใช้เป็น4 กิก การโดดลงมาแล้วเฟรมหันไปแมปอยู่ที่100 140 150 นะครับ แล้วก็อาจจะตกไปถึง111 เมื่อกี้ เฟรมนิ่งๆ อยู่ที่ 150 นะครับ CPU วิ่งอยู่ที่ 30 แล้วก็ GPU วิ่งอยู่ที่ 80 นะครับผม อุณหภูมิ CPU แตะสูงสุดอยู่ที่ 90 องศาครับ ก็เป็นไงบ้างครับ จบแล้วครับสำหรับการรีวิว Dell G15 ตัวนี้ครับ ในงบประมาณ 59,490 บาท ซึ่งเจ้าตัว Dell G15 เนี่ยเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมตัดต่อ หรือว่าทำงานกราฟิกทำอะไรก็ได้ครับผมดูหนังฟังเพลงก็ได้อรรถรสถ้าคุณลูกค้าท่านไหนอยากจะดูตัวจริงครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ Dell Concept Store เชียงใหม่ครับ อยู่ตรงถนนช้างเผือกนะครับ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Neoshop นะครับ ขายผ่านทางช่องทาง Shopee NocNoc ทาง Line แอดของ Neoshop ด้วยครับผม ยังไงผมก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับเจ้าตัว Dell G15 ตัวนี้ครับ